สวัสดีครับจิ๊บครับคลิปนี้เราก็จะมารีวิวโคนัน The Movie ที่ ยี่สิบแปด ปริศนาภาพติดตามรณะ ก็ขอเริ่มในส่วนของการเปิดเรื่องกันก่อนเลยนะครับสิ่งที่ผมว้าวมากสำหรับการเปิดเรื่องก็คือเขาเอาสิ่งที่ดูจะเป็น backstory ของตัวละครมาเปิดเลยนะครับซึ่งมันดูเป็น backstory ที่น่าจะถูกเล่าในภาคหลักมากกว่าแต่ว่าเขาก็เอามาเล่าใน The Movie เลยนะครับและสถานที่ที่อยู่ในช่วงของการเปิดเรื่องก็จะมาเป็นเวทีสำหรับ The Movie ภาคนี้ด้วยนะครับโดย setup ของ The Movie ภาคนี้นะครับก็จะอยู่ที่จังหวัดนางาโนะและตัวละครที่มีความเกี่ยวข้องกับภาคนี้ก็จะเป็นสามตำรวจจากสภ.นางาโนะ แล้วก็มาสู่ช่วงต้นเรื่องกันเลยนะครับก็ต้องบอกว่าในส่วนของช่วงต้นก็อาจจะไม่ได้มีความแตกต่างกันกับโคนันในภาคอื่นๆสักเท่าไหร่เพราะว่าในส่วนของช่วงต้นก็จะทำอะไรไม่ได้มากนะครับนอกจากแค่เรื่องของการเปิดเผยตัวละครที่เกี่ยวข้องใน The Movie ภาคนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวหลักหรือว่าตัวที่มาแค่เฉพาะใน The Movie รวมไปถึงตัวคดีที่มีความเกี่ยวข้อง แต่ว่าสิ่งที่มันอาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละภาคก็จะเป็นในรูปแบบของแอคชั่นที่เข้ามาเสริมนะครับไม่ให้ในส่วนของช่วงต้นมีแต่ข้อมูลจนเกินไป ซึ่งในส่วนของแอคชั่นภาคนี้นะครับก็จะเป็นแนวการไล่ล่านะครับที่ผมคิดว่าก็ดูจะไม่ได้เล่นใหญ่มากสักเท่าไหร่ เมื่อเทียบกับหลายๆภาคที่ผ่านมาแล้วก็มาถึงในส่วนของช่วงกลางเรื่องนะครับที่การสืบสวนก็จะมีการเปิดเผยข้อมูลที่มากขึ้นแล้วก็ในภาคนี้นะครับสิ่งที่เสริมขึ้นมาก็จะเป็นในเรื่องของสิ่งที่ตัวละครตำรวจทั้งสามของจังหวัดนางาโนะเขาโฟกัสหรือเรื่องของความสัมพันธ์ของทั้งสามคนนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่เปิดมาแต่ว่าคนที่ตามโคนันอยู่แล้วก็อาจจะรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ดูมีอะไรที่แปลกใหม่สักเท่าไหร่สำหรับคนที่ตามอยู่แต่ว่าเขาก็จะไปเน้นให้เราได้เห็นถึงอารมณ์หรือความรู้สึกของตัวละครมากกว่าแล้วก็ในส่วนของการสืบสวนผมว่าในส่วนของภาคนี้ค่อนข้างจะเน้นให้แอคชั่นเป็นตัวนำเรื่องไปมากกว่าบทของการสืบสวนมันเลยดูจะเรียบๆเคียงๆไปกับการเล่าของ The Movie ภาคนี้แล้วก็สุดท้ายในช่วงท้ายนะครับเรื่องของการเฉลยเรื่องของการคลายปมคดีผมรู้สึกว่าผมค่อนข้างจะชอบนะมันดูมีความเรียบง่ายมันดูมีความ simple ไม่ว่าจะเป็นคดีที่ซ้อนขึ้นมาหรือว่าเป็นคดีหลักของเรื่องก็ตามเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าตัว The Movie นี้เองก็ค่อนข้างจะเน้นหนักไปทางแอคชั่นด้วยรวมถึงในส่วนของแอคชั่นช่วงท้ายที่เรียกได้ว่าก็ค่อนข้างน่าตื่นเต้นสำหรับฉากของการไล่ล่านะครับและแอคชั่นในช่วงท้ายก็ยังคงคอนเซปต์ระเบิดภูเขาเผากระท่อมอยู่เหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่า อาจจะไม่ได้มีความยิ่งใหญ่เหมือนกับภาคที่เขามีสิ่งปลูกสร้างที่ถูกสร้างขึ้นมาเฉพาะเลย แล้วก็สำหรับตัวละครตำรวจทั้งสามคนของจังหวัดนางาโนะนะครับก็เรียกได้ว่าแม้ว่าจะจบเรื่องแล้วนะครับผมก็รู้สึกว่าเราก็ไม่ได้มีข้อมูลหรือว่าได้อะไรที่มันดูใหม่สำหรับตัวละครทั้งสามตัวนี้นะครับแต่ว่าสิ่งที่เขาได้ทิ้งท้ายไว้ให้ก็ชวนอมยิ้มกันอยู่พอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่ตามตัวละครทั้งสามตัวนี้อยู่แล้วหรือว่าคนที่อาจจะพอรู้ความสัมพันธ์ของทั้งสามตัวละครนี้ก็เรียกได้ว่าได้มีฉากอมยิ้มกันพอสมควรซึ่งแน่นอนครับว่านี่เป็น The Movie เพราะฉะนั้นตัวเนื้อหาตรงนี้ก็อาจจะไม่ได้ไปเชื่อมกับเนื้อเรื่องหลักแต่ผมคิดว่ามันก็เป็นการส่งสัญญาณหรือการเปรยให้เราได้รู้ในสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตก็เป็นได้นะครับแล้วก็ขอพูดถึงอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่ผมอาจจะยังไม่ได้พูดถึงในช่วงต้นกลางปลายซึ่งนั่นก็คือตัวละครโมริโคโกโร่นั่นเองนะครับซึ่งตัวของโมรินะครับเขาก็มีบทบาทพอสมควรใน The Movie ภาคนี้แล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับประเด็นที่มันเกิดขึ้นใน The Movie ภาคนี้ด้วย แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับตรงที่ว่าบทบาทของโมริในภาคนี้ก็อาจจะไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่แล้วก็ผมก็แอบเสียดายเพิ่มตรงที่เราก็ไม่ค่อยได้เห็นเขาในมิติอื่นๆมากสักเท่าไหร่ด้วยแน่นอนว่าก็เป็นเรื่องของการกระจายบทแล้วก็ตัวหลักของภาคนะครับก็เป็นสามตำรวจจากสภ.นางาโนะด้วยเราก็เลยอาจจะไม่ได้เห็นโมริในบทบาทที่มากสักเท่าไหร่ แต่ถึงแม้ว่าบทของตัวโมริโคโกโร่ในภาคนี้จะน้อยนะครับแต่ผมคิดว่าแฟนๆของตัวโมริก็น่าจะประทับใจในแต่ละฉากที่ตัวของโมริได้มีบทบาทแน่นอน และในส่วนของ The Movie ภาคนี้นะครับผมดูเป็นภาคไทยก็แน่นอนว่าเราจะไม่พูดถึงเลยไม่ได้นะครับก็คือในส่วนของตัวนักพากย์รับเชิญนะครับโดยภาคนี้นะครับนักพากย์รับเชิญก็ได้แก่คุณเชอปางนะครับและคุณบุ๊กกสิเดช ซึ่งผมขอเริ่มในส่วนของตัวคุณเชอปางก่อนเลยนะครับในส่วนของตัวคุณเชอปางผมคิดว่าในส่วนของการพากย์ก็ทำได้ดีในด้านของสำเนียงในการพูดนะครับแต่ว่าในส่วนของโทนเสียงก็อาจจะยังดูโดดไปสักหน่อยนะครับ ส่วนของคุณบุ๊กนะครับก็จะกลับกันสำหรับผมคิดว่าตัวของคุณบุ๊กน้ำเสียงค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวแต่ว่าสำเนียงในการพูดอาจจะยังดูแปลกๆไปสักหน่อยนะครับผมคิดว่าถ้ามีเวลาฝึกมากกว่านี้ก็อาจจะทำได้ดีมากกว่านี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับบทที่ทั้งสองคนได้รับก็อาจจะไม่ได้เยอะมากพอที่จะสามารถตัดสินได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยเฉพาะของตัวคุณเชอปางก็ขอสรุปโดยรวมเลยแล้วกันนะครับสำหรับยอดนักสืบจิ๋วโคนันปริศนาภาพติดตามรณะ หรือ The Movie ที่ ยี่สิบแปด ก็เรียกได้ว่าเป็น The Movie ที่ค่อนข้างจะเน้นแอคชั่นไล่ล่าในการนำเรื่องเป็นหลักนะครับ และสำหรับตัวละครหลักภาคนี้นะครับ ก็คือ สามตำรวจจากสภ.นางาโนะแม้ว่าเราจะไม่ได้เห็นข้อมูลใหม่ๆของทั้ง สาม ตัวละครนี้นะครับ แต่ว่าเราก็จะได้เห็นในเรื่องของอารมณ์ของแต่ละตัวละครที่เขาค่อนข้างมีความชัดเจนมากขึ้น รวมถึงโมริโคโกโร่ที่ถึงแม้ว่าจะมีบทบาทที่น้อยนะครับ แต่ออกมาก็เรียกได้ว่าดูเท่ดูประทับใจมากเลยทีเดียว ส่วนในด้านของการสืบสวนของภาคนี้นะครับสำหรับผมมันอาจจะดูไม่ค่อยน่าสนใจมากสักเท่าไหร่ แต่ผมกลับชอบในเรื่องของการไขปริศนาหรือว่าการไขคดีที่มันดูแล้วค่อนข้าง simple หรือว่าเรียบง่าย แม้ว่าบทสรุปหรือว่าเหตุของการกระทำมันจะดูไม่ค่อยมี Impact หรือไม่ค่อยว้าวก็ตาม ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิวโคนัน เดอะมูฟวี่ ที่ ยี่สิบแปด และคลิปต่อไปผมจะมารีวิวอนิเมะเรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ